ดูทีท่าเขาอยู่แล้วเหมือนกัน
เริ่มไม่ถูกมากกว่า
แต่กับผู้หญิงคนอื่นนี่เริ่มง่ายจังนะ
อืม โอ้ยตายมีตัดพ้อ คือยังไงอะ
แม่ทำไมเวลาเราเห็นเธอเจอคนอื่นเธอแบบสวัสดีครับ
เอออ่ะทำไมทำไมแตกต่างทำไมแตกต่าง
อันนี้มันเดี๋ยวนี้มันโตแล้วไงนึกก่อนตอนแรกๆเดี๋ยวนี้มันแบบว่าเราเริ่มเริ่ม
อืม
ยังไม่แรดยังไม่แรด
รู้ว่าเราต้องทำความรู้จัก อะไรอย่างนี้
เออเออ
แล้วตอนเล่นกับชมพู่มีไหม
พูดดี
อืม อืม
ผมก็เก่งเหมือนกัน
เหรอเหรอ
เก่งกับชม
แต่ฉันก็ไม่ได้รูดบัตรเธอนะ
แล้วไง
ไม่ได้รู้ แค่ไปเคยแค่
แล้วทลายกำแพงกันด้วยการทำอะไรอ่ะ
แค่เคยไปซื้อส้มตำให้เขา ตอนตอนนั้นถ่ายละครด้วยกัน
อ๋อ อ๋อเป็นลูกน้องเขาอะสิ
เป็นลูกน้อง
ทลายกำแพง
เหรอ
ทลายกำแพงด้วย
ด้วยการ
เป็นลูกน้อง
ปลาร้า
เป็นลูกน้องชมพู่
อย่างที่บอกเรื่องนี้ไม่ได้มีแต่เรื่องราวความกุ๊กกิ๊กน่ารักนะคะก็ยังมีเด็กอีกหนึ่งคนด้วยซึ่งทำให้แฟนๆเนี่ยหลงรักกันเลยเวลาเขาเข้าฉากในแต่ละครั้งเนี่ยมาตั้งแต่แบบเบาะกันเลยทีเดียวใช่ไหม
อืม
ค่ะ
เหรอ
ถูก
อืมอืม
เจอครั้งแรกน้องอายุห้าเดือนนะคะ
เออห้าเดือน
อืม
ตอนนี้ขวบกว่าละ
ขวบกว่าโตกันในกองอย่างนี้เลยนะ
ตอนแรกๆอุ๊ยเธอสบายแล้วแหละสบาย
เออ
อืม
ใครหยิบไปไหนได้เฮ้ยสบายพี่แมนสบาย
จริงตอนเจอครั้งแรก หยิบวางไว้ตรงไหนก็วางไม่ร้องไห้ไม่อะไร
ไม่ร้องเลย
คุณก็ต้องถ่ายไล่อะสิละครใช่ไหม
ไม่ไล่ค่ะ
แรกๆเราต้องไปเวิร์กช็อปก่อน
อืม
ผมกับแมทต้องเข้าไปเจอน้องเทร
ไปดูซิเป็นยังไ
ว่าเด็กคน
อ่า
ง
นี้คือ น้องคนที่จะมาเล่นกับเรา
อ่า
เข้าไปภาพแรกน้องเทกำลังนอน
คือแบบเหมือนถูกคือน้องเขายังเด็กมากที่แบบถูกจับตั้งท่าอะไรก็อยู่ในท่า
อืมอืมอืม
ก็อยู่ใน
นั้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
ท่านั้น
ยังพลิกไม่เป็นยังอะไรไม่เป็นคอยังไม่แข็งด้วย
อืมอืม
ไม่มีเสียง
ซ้ำ
อืมอืม
ไม่มีการร้องไห้ให้เราได้ยิน
อ๋อเหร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 อ
อืมอืม
แล้วเราก็ไปนอนเล่นอุ้มไปไหนก็ นิ่งอ่ะ
นิ่ง
เฮ้ยโอ
เป็นเด็กที่นิ่ง
ค่ะ
เคอะ
เฮ้ยเรารู้สึกว่าแบบ
มันยังเด็กอยู่ดิ
สบายละ
สบายมาก
สบาย
เออมันเด็กอยู่
เรายังพูดกันอยู่เลยว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดฉากที่น้องต้องร้องไห้ล่ะ เราจะ
ยังไง
ต้อง
ทำยังไงอ่ะ
ใครจะเป็นคน
ยากแน่เลย
ต้องยากแน่เลยเออใครจะทำให้น้องร้องไห้ยังไงดี
หยิกก้นน้อง เออเออแล้วพอถ่ายไปเรื่อยๆอ้าวเป็นลมอ่ะ
เป็นลม เป็นลม
อ้าวเป็นไงอ่ะก็ที่จับตั้งไม่ร้องไงไปไหนก็ได้ไง
คือ เราค่อยๆถ่ายไปเราก็เจอน้องเป็น บางทีเราเจอสัปดาห์หนึ่งหนึ่งวันเต็มๆจะมักจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็อาจจะเว้นไปสักสองสัปดาห์แล้วก็มาเจอใหม่อะไรเงี้ย
อ่า เออเออ
มีช่วงหนึ่งที่น้องก็ กำลังโต
เออ
ก็จะยังน่ารักที่แบบว่า เจอหน้าผมเจอหน้าแมทก็แบบว่ามีส่งเสียงมี
อ่าแออ้อ
กักมือแอะอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบว่ามารักกันอยู่
เออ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  อ่า
หลังๆนี้พอ น้องเทเริ่มเริ่มเริ่มโตขึ้นไอ้นี่เป็นใครจำไม่ได้แล้ว
โตขึ้น นี่ไง
เออเออเออ
จะ
รู้ละ
ไม่เอา
แล้วแล้ว
เออ
แล้ว
แล้วเหมือนแบบว่าคุณแม่คุณแม่อุ้มอุ้มน้องมาเข้าฉาก พอเราจะแบบว่าแนี่หลอกล่อ
อ่า
จะอุ้มออกมาสมมติน้องอยู่นี่อุ้มน้องออกมา
เออเออ
แง
อ๋อเหรอ
เงียบ
เออ
แง
ว่าอย่างนี้ตลอด
เหมือนเหมือนบลูทูธหลุด
อุทุด
ห่างจากยานแม่ปุ๊บ หมดสัญญาณ
รอ
คือตอนเนี้ยตามวัยแหละค่ะ
แต่ก็ เออ
กำลังติดแม่มากกำลังแบบว่าต้องการจับต้องการวิ่ง
อืม
เขารู้เรื่องมาก
ไปไหนต้องการ
ใช่
ขึ้นละรู้ว่าคนไหนเป็นใคร
ใช่
ผมยังคิดอยู่เลยว่าตอนนี้หลังๆเนี่ยถ้าเกิดจะเล่นกับน้องผมต้องเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเขา
อ๋อคุณต้องไปอยู่บ้านเขา
อันนี้คือความคิดของผมเนี่ย
คุณถามบ้านเขาไหมว่าเขาต้องการคุณหรือเปล่าถามพ่อเขาหรือยัง
คือ
นะ
อย่าเลยครับ
อย่างที่บอกนะคะว่าถ่ายกันมาตั้งแต่แบบเบาะนะคะ จนตอนนี้โตแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะ น้องเทรก็มากับเราด้วยนะคะ ขอต้อนรับน้องเทรแล้วก็คุณแม่วิวิภาวดีด้วยค่ะ
เชิญค่ะะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูในแววตานางแล้ว
ท่าทางจะยังไง
เราต้องค่อยๆคุยกัน
แววตานางเป็นไง
จ้องฉันหน้าดูเลยกลัวละ
เราต้องค่อยๆคุยกันเนาะ
น้องเทรอายุกี่ขวบแล้วคะคุณแม่คะ
อย่ากลัว
ขวบสองเดือนค่ะ
เรื่องนี้เนี่ย
อืม
เกสกับแมทเนี่ยต้องเลี้ยงเด็กด้วยกันเนี่ยเป็นไงบ้างอะแมท
แมทโอเคนะคะ เพราะว่าแมทเลี้ยงเด็กเยอะอะค่ะ แบบว่าแมทชอบเด็กแล้วแม่แมทก็ชอบด้วยอะไรเงี้ยแถวแถวบ้านก็จะถูกจับมาเลี้ยงกันหมดอะไรเงี้ย
อืม อ๋อเห
แมท
อ๋อ
รอ
ไอไอพวกการอุ้มหรือการอะไรเงี้ยแมทแมทว่ามันโอเคนะ
อ่า
ผมชอบชอบเล่นกับเด็กอยู่แล้วครับ
สิบเจ็ดสิบแปด
อืม
อืมผมจะ ไม่ใช่ไม่ใช่ชอบเล่นกับเด็กตัวเล็กๆเวลาเห็น
เกลียเนี่ย
อืม
เขามีปฏิกิริยาอะไรโต้ตอบกลับมามันน่ารักดี
คุณแม่คะ
ใช่ไหม ใช่นะ
คุณแม่ตอนเอาน้องมาเนี่ยเข้าฉากครั้งแรกเนี่ยตอนนั้นก็แค่ห้าเดือนถูกไหมใช่ไหมคะคุณแม่ไม่ห่วงเหรอ
ค่ะ
คุณแม่ไว้วางใจพระเอกกับนางเอกเราขนาดนี้เลยเหรอคะแม่คะ
เออขนาดนั้นเลยเหรอ
ตอนตัดสินใจครั้งแรกก็ไม่ได้กังวลนะคะ แต่พอตัดสินใจไปแล้วก็มาเป็นนั่งกังวลอยู่เหมือนกัน
เออ อ๋อก็กังวลแม่กังวลเกรซหรือกังวลแมทมากกว่ากันคะ
วันในกองถ่ายนะ
อืม
แม่คะ
เกรซค่ะ
อุ้ย
เออ
อ้าวทำไมล่ะครับคุณแม่
เพราะว่าครั้งแรกที่เราถามเขาเกรซเคยอุ้มเด็กไหม ไม่เคยครับ
เออใช่ตอนแรกๆผมก็ถามแม่ผมจะอุ้มน้องยังไงคืออย่างที่บอกต้องต้องอุ้มให้ถูกพอแม่บอกเราก็อ๋อโอเคให้เขามานอนตรงนี้แล้วก็อุ้มให้ให้แน่นที่สุด
อ๋อ
เนี่ยอย่างอย่างเวลาเล่นๆไปเลยลูกร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเนี่ยแม่ใจเป็นไงอะคิดถูกไหมวะเนี่ยที่เอาลูกมันถ่ายละครเนี่ย
แรกๆเป็นค่ะ แต่หลังๆเริ่มชิน
แล้วแม่เอาเอาน้องมาเล่นละครได้ยังไงอะคะ
เพื่อนสมัครให้เขาเห็นในเว็บไซต์ของ Real Parenting
ค่ะ
ฮะ
เขาก็เลยเอ่อโทรมาให้
อืม
อืม
สมัครแต่วิบอกว่าสมัครไม่เป็นเขาว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวสมัครให้
อืมอืม อืม
อ๋อจนเขาเรียกมาแคสละคร
ค่ะ แคท ค่ะ
บางฉากเราแบบว่าต้องต้องรอน้องครับ
อืมอืม
ฉากเนี้ยเราจะถ่ายน้องแบบว่าต้องตื่นอะแต่น้องหลับอยู่
อืม
อ่า
พวกเราเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเสร็จแล้วเราก็ต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเอา
ก็ต้องรอ
ไม่
ฉากไหนที่น้องหลับ
คือดูเทเป็นหลัก
ดูเทเป็นหลัก
เออถ้าร้องไห้เอาฉายฉากร้องไห้เลยดีไหมวะเฮ้ยอย่างนี้ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แต่เท่าที่ดูนี่พวกคุณทุกคนก็ดูติดน้องนะ
ติดมาก เวลาน้องเทมากองทุกคนจากที่แบบเฮ้ย
โอ
โอ้ย้น่ารักอ่ะ
ยน่ารักอ่ะอันนี้น่ารักอ่ะอันนี้น่ารักอ่ะเออ
ดูรักเด็กอ่ะเธอ
อ้ามอ่ะป้อนป้อนแมทป้อนแมท
เขา เขาไม่เห็นป้อนเธอ
น้ำลาย
อ้
เลยอ่ะ
ใหญ่แย้น้ำยาใหญ่เย้ว
าม อืม
เห็นป้อนคนนี้หน่อยคนนี้คนนี้คนนี้
น้ำยาใหญ่
มัม
คนนี้คน
เย้ว
มัม
นี้คนนี้
อ้ามอ้ามอ้ามหน่อย
ดูภาพนิ่งอย่างเดียวไม่พอนะคะวันนี้เรามีคลิปน่ารักน่ารักของน้องเทรมาด้วยนะคะเดี๋ยวไป
อ้ามหน่อย อืม อืม
เออ
ชมกันเลยค่ะ
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
แมทแมท
Up, two, up, two, up, two, up, two. The only problem is I brought these.
อืมพี่แมวพี่แมวพี่แมว
เขาทำเขาทำได้เลยภายในครั้งเดียว
เขาเขาทำเขาทำ
แล้วกรี๊ดทำไมอะลูกชอบใจ
สนุก
ชอบชอบ โอ้ยเบา
เฮ้ย
พุงอ่ะเทฟิตเนสแล้วนะลูก
เรา teaser ตัวเนี้ยเหมือนน้อง
เออเห็นไหมอ่านั่นนั่นนั่น
ไม่ค่อยเห็น
โอ้ ยดู
น่ารักขนาดนี้เห็นอย่างเงี้ยพัฒนาการของน้องทุกวันทุกวันทุกวันในกอง
จ้ะ
อ่ะฮะ
ถ่ายแบบนี้เนี่ย ทำให้เราอยากลุกขึ้นมามีลูกกันบ้างไหม
<laughs> แมทอยากค่ะ
เหรอ
อ๋อเหรอ
แมทชอบแมทอ
อืมอืม
เออ
ยากมีมากเลยค่ะ
เออแต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่คนนี้เป็นพ่อใช่ไหมไม่ใช่
อืม
คุณอย่างไหม
อยากไหม
จริงๆ
อีกสิบปีอ่ะถึงจะอยาก
เลี้ยงลูกคนอื่นน่าจะมีความสุขกว่า
เออเออ
อย่าเพิ่งคือคือยังยัง
ยังไม่เรา
ยังไม่คิดถึงตรงนั้นยัง
ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
เรายังหาแม่ของลูกไม่ได้ใช่
ไม่คิดถึงตรงนั้น
หาแม่ก่อน
ไหม เออหาทุกวันอยู่แล้วนี่เราอ่ะ
ยัง ไม่ใช่ ยังไม่ใช่ขนาดนั้นยังยังยัง
ยังนะยังเออโอเค
แต่จริงๆแล้วเราเห็นการเจริญเติบโตของน้องทีละขั้นทีละขั้นตั้งแต่เขาแบบ
อืมอืมอืม
เพิ่งจะ พยายามยืนแล้วก็
อืมอืม
ลงไปแหมะอะไรเงี้ยคือผมอะสังเกตเขาผมเห็นเขาตลอดอะ
เออ เออเออ
ผมรู้สึกแบบ เราเราเห็นเด็กเราเรารักเขาอะเรารู้สึกว่าเออเขาน่ารักคือเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกผูกพันกับเขา
อืม เนาะเออ
ทำไมเขาจ้องฉันตลอดเวลา
เออ
ถ้าไม่แบ่งนี่จะให้ไปนั่งแล้วนะ
สวยไง หนูว่าเขาจ้องเรดาร์ของพี่บนหัว
เออ
แต่ว่าเวลาเทอยู่ที่กอง ทุกคนจะแบบกระตือรือร้นกันมากที่จะเอาใจน้องมาก
เออเออ
แล้วบางครั้งเวลาตอนที่เราจะเข้าฉากกันเนี่ยเราก็ต้องไม่ทำตื่นเต้นนะ
เออ
เวลาสมมติน้องไปนั่งในฉากแล้วทุกคนจะต้องไม่แบบเฮ้ยเฮ้ยพร้อมแล้วมาห้าสี่สามสองต้องไม่เอาต้องแบบว่าเอาตอนนี้
ต้องสบายสบาย
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
น้องพร้อมแล้วเอาหรือยังพวกเราอ่ามา
อ๋อต้องพูดเบาๆพูดเบาๆเออเออเออ
ห้าสี่สามสองให้เนียนต้องให้เนียนเพราะไม่งั้นน้องแบบ
เดี๋ยวตกใจจะมา
เดี๋ยว
ใช่
ห้าห้าปุ๊บ
action ไม่ได้เลยเออเออ
ไม่ได้แล้วเห็นไฟก็ใส่หน้า
เออเริ่ม
ตกใจ
แล้วตอนนี้
กลัวแล้ว
เนาะ
ใช่ป่ะเท
action นี้ไม่ได้นะลูกนะ
ได้ป่ะ
เออ
เนาะ
ได้นะ
แต่ตอนนี้เริ่มชินแล้วนั่นเนี่ยท่าทางนะ
ได้ป่ะ ใช่ป่ะเท อึ๊บ
ไม่หรอก
เออ
ก็
เป็นไง
อ่ามันหันมามองแม่มัน
ไม่เป็นไรแม่อยู่ตรงนั้นพี่อยู่ตรงนี้
เออเออเออ
เอาตุ๊กตาให้เอาตุ๊กตาตุ๊กตาเอาน้องไหมน้อง
เล่นไหม
เออเห็นไหมชอบอ่ะเออเห็นไหม
อ่ามาเล่นไหม อ่าอ่าอ่า
วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณคุณแม่น้องเทรด้วยนะคะ
เออ
ที่มาร่วมแซบกับเราในวันนี้ค่ะ คุณแม่วีค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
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 มากค่
ค่ะ
ครับคุณแม่
ะ
เย้ เอาล่ะพบกับความน่ารักและความแซ่บของน้องเทรกันไปแล้วนะคะช่วงหน้ากลับมาคุณรู้ไหมว่าเกรทวรินทร์กำลังจะได้ทำฝันของตัวเองให้เป็นจริง
มาเอา อืม อืมหิว อ่ะให้พี่แมทพูด เอา
ช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ